ค่ะสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ กับครูผู้สอนครูสุนิสานะคะ ในวันนี้เราจะอยู่ในหน่วยกันที่ 1 นะคะ เด็กๆก็คือเรื่องในหน่วยที่ 1 ก็คืออัลกอริทึมกับการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูว่าเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนั่นคือเรื่องอะไรค่ะเด็กๆ ในหน่วยที่ 1 นี้นะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของในเรื่องนี้ก็คือ เด็กๆจะต้องวิเคราะห์การแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ตามขั้นตอนการแก้ปัญหาเบื้องต้นทั้ง 4 ขั้นตอนได้ค่ะ 2. เด็กๆจะต้องลงมือแก้ปัญหาโดยใช้ขั้นตอนการแก้ปัญหาเบื้องต้นได้ 3. เห็นประโยชน์ของการแก้ปัญหาโดยใช้ขั้นตอนการแก้ปัญหาเบื้องต้นค่ะ ในชีวิตประจำวันของเด็กๆใช่ไหมคะ มักจะพบกับปัญหาหรือว่าสิ่งที่เราจะต้องตัดสินใจอยู่เสมอ อย่างเช่น ปัญหาในเรื่องของการเดินทาง การเรียน การทำงาน ซึ่งปัญหาแต่ละอย่าง เราจะต้องมีวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันไปตามความรู้ ความสามารถ แล้วก็ประสบการณ์ของเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นในการแก้ปัญหาต่างๆ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ เราจะต้องมีหลักเบื้องต้นในการแก้ปัญหาเข้ามาเป็นตัวช่วยนะคะ มันจะมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ คืออะไร ขั้นตอนแรกก็คือ ขั้นพิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหาใช่ไหมคะเด็กๆ ก็คือในขั้นนี้เด็กๆจะต้องทราบว่าปัญหามันคืออะไร มีเงื่อนไขหรือไม่อย่างไรนะคะ ผลลัพธ์ที่ต้องการคืออะไร แล้วผลลัพธ์ที่ได้ตรงตามที่เราต้องการหรือไม่ ขั้นที่ 2 ค่ะเด็กๆ ขั้นวางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหา เมื่อเราทราบถึงปัญหาแล้วเราก็ต้องออกแบบวิธีการแก้ปัญหานะคะ โดยการเขียนขั้นตอนอย่างเป็น ลำดับนะคะ เด็กๆ ในขั้นตอนนี้อาจจะมีการออกแบบวิธีการแก้ปัญหาได้หลายวิธีเลยนะคะ เด็กๆ ขั้นตอนที่ 3 เมื่อเราออกแบบวิธีการแก้ปัญหาแล้ว เราก็ต้องลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้นะคะ ก็คือแก้ปัญหาตามลำดับขั้นตอนที่เราได้ออกแบบไว้นั่นเองค่ะ 4 เมื่อเราลงมือแก้ปัญหาแล้ว เราก็ต้องตรวจสอบผลการแก้ปัญหาว่าผลลัพธ์ที่ได้ตรงตามที่เราต้องการหรือไม่ เด็กๆอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างเหตุการณ์เข้ามาเชื่อมโยงกับทั้ง 4 ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ของเด็กหญิงกิ่งเห็นกิ่งใช่ไหมคะเด็กๆเขาถือถุงขนมไว้นะคะ เด็กๆแล้วก็มีมดขึ้นมานี่บนโต๊ะเต็มไปหมดเลยค่ะเด็กๆก็คือกิ่งเขาชอบนำขนมมากินบนโต๊ะใช่ไหมคะเมื่อเขากินเสร็จก็มักวางถุงขนมไว้บนโต๊ะ ทำให้มดมากินเศษขนมบนโต๊ะ กิ่งจะแก้ปัญหาให้มดออกไปจากโต๊ะได้อย่างไร เราก็จะนำทั้ง4ขั้นตอนมาช่วยกิ่งนะคะในการแก้ปัญหาไปดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือขั้นพิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหาใช่ไหมคะเด็กๆเห็นเมาส์คุณครูใช่ไหมคะขั้นนี้เราต้องทราบถึงปัญหาก็คือมดมากินเศษขนมบนโต๊ะ นะคะแล้วก็คือสิ่งที่ต้องการก็คือโต๊ะสะอาดแล้วก็ไม่มีมดขึ้นมากินขนมนะคะ ขั้นที่2เมื่อเราทราบถึงปัญหาแล้วเราก็ต้องออกแบบใช่ไหมคะเด็กๆออกแบบหรือว่าวางแผนวิธีการแก้ปัญหา ก็คือ ระวังวิธีแรกก็คือระวังไม่ให้มีเศษขนมหล่นบนโต๊ะหรือว่า นำถุงขนมไปทิ้งลงถังขยะหลังจากรับประทานเสร็จแล้วนะคะ หรือว่าจะรักษาความสะอาดโต๊ะอยู่ อย่างสม่ำเสมอนะคะเห็นไหมคะว่าในขั้นตอนที่2สามารถออกแบบหรือวางแผนได้หลายวิธี แล้วก็เลือกมา วิธีใดวิธีหนึ่งนะคะเด็กๆ ขั้นตอนที่3เมื่อเด็กๆเลือกวิธีแก้ปัญหาได้แล้วก็ต้องลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้นั่นคือนำถุงขนมไปทิ้งลงถังขยะทุกครั้งหรือว่านำผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดที่โต๊ะนะคะ 4 เมื่อเราลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้แล้วเราจะต้อง ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา นะคะว่าถ้าเราทำตามขั้นตอนที่3อย่างสม่ำเสมอจะทำให้โต๊ะสะอาดและไม่มีมด เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะเด็กๆจากภาพ มีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายเดินเข้ามาในห้องใช่ไหมคะเห็นว่าโอ้ใต้โต๊ะบนโต๊ะมีเศษขยะเก้าอี้ไม่เป็นระเบียบใช่ไหมคะเรามาดูกันว่าขั้นตอนแรกในการแก้ปัญหาคืออะไร เห็นไหมคะเหมือนกันเลยขั้นพิจารณาและกำหนดรายละเอียดของปัญหาอันดับแรกเราก็ต้อง ดูก่อนว่า ปัญหามันคืออะไรสาเหตุคืออะไรใช่ไหมคะเด็กๆก็คือห้องเรียนสกปรกไม่เป็นระเบียบเห็นไหมคะ ขั้นที่2ทราบปัญหาแล้วรู้สาเหตุแล้วเราก็ต้องวางแผนและออกแบบวิธีการแก้ปัญหาก็คืออาจจะใช้ไม้กวาดแล้วก็มีการจัดเก้าอี้นะคะ 3 ลงมือแก้ปัญหาตามแผนที่วางไว้เมื่อกี้เราวางแผนไว้ว่าเราจะใช้ไม้กวาดและจัดเก้าอี้เราก็ต้อง ลงมือแก้ปัญหาโดยการกวาดขยะไปทิ้งนะคะแล้วก็จัดเก้าอี้เข้าที่ให้เรียบร้อย G ขั้นตรวจสอบผลการแก้ปัญหาก็คือ ห้องเรียนสะอาดเรียบร้อยเมื่อมีการนำขยะไปทิ้งแล้วก็จัดเก้าอี้ ค่ะ อันนี้ก็เป็นหลักเบื้องต้นในการแก้ปัญหาทั้ง 4 ขั้นตอนนะคะเด็กๆ ก็คือขั้นที่ 1 เด็กๆจะต้องรู้สาเหตุทราบถึงปัญหาก่อน แล้วถึงจะ เข้ามาสู่ขั้นตอนขั้นที่ 2 นั่นคือการออกแบบวิธีการแก้ปัญหา แล้วก็ไปสู่ขั้นที่ 3 คือลงมือแก้ปัญหาตามวิธีที่เราออกแบบไว้ แล้วก็จนกระทั่งมาถึงขั้นที่ 4 เนี่ยคือขั้นตรวจสอบผลการแก้ปัญหานั่นคือขั้นที่ปัญหาของเราได้ผลลัพธ์ตามที่เราตรงตามที่ต้องการนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นใช่ไหมคะเด็กๆในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ไม่ว่าเราจะพบปัญหาอะไรมากมายนะคะ เราก็ต้องเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน เพื่อให้เราสามารถแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเราได้สำเร็จและก็มีประสิทธิภาพค่ะ สำหรับในเรื่องของการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะคะคุณครูก็ สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอในเรื่องถัดไปกันในชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ